มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
รุ่งอรุณเช้าวันใหม่ฟ้าสดใสจากสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมีสวีเดน วันนี้ชวนมาทำกุ้งผัดเคยหรือว่ากุ้งผัดกะปินะคะ ส่วนสูตร Pameaw เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เริ่มจากแกะกุ้งล้างทำความสะอาดให้ไว้เรียบร้อยพักไว้นะคะนำส่วนผสมทั้งหมดมาตำรวมกันเลยค่ะตำให้ค่อนข้างละเอียดนะคะ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปได้เลยค่ะเมื่อเราได้ส่วนผสมไปแล้วขั้นตอนการผัดนะคะ เอาถาตั้งไฟใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องมาไล่ในน้ำเลยค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วเราก็มาใส่ส่วนเครื่องปรุงรสกันนะคะ ขั้นตอนนี้ชิมก่อนค่ะ เพื่อกะปิมันเค็มนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใครชอบหวานใส่หวานนะคะ จากนั้น Pameaw ใส่เกลือชมพูเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ ใครกินเค็มก็ใส่ได้เยอะค่ะ Pameaw ใส่2ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งนะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ผัดกุ้งไม่ต้องให้สุกหมานะคะ ประมาณ 70% ค่ะเมื่อกุ้งสุกประมาณ 70% แล้วเราก็เอาสะตอมาใส่ได้เลยนะคะ สะตอแช่น้ำเย็นก่อนนะคะ มันจะกรอบค่ะ และก็จะไม่มิ่นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ชิมปรุงรสอีกรอบนะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามตัวเองชอบเลยค่ะ ใส่ชูรสใส่ผงนัวได้ตามชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูกุ้งผัดเคยหรือกุ้งผัดกะปินะคะ อาหารนิยมของทางใต้ค่ะ แล้วไปทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าอร่อยอย่างแรงค่ะ เอาไปลองทำกันดูนะคะสำหรับเมนูนี้ใครติดขัดตรงไหนเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ Pameaw จะมาตอบให้ทุกคำถามค่ะสำหรับวันนี้ Pameaw ก็ขอตัวไปกินข้าวกับกุ้งผัดเคยก่อนนะคะ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pameaw กันด้วยนะคะ Pameaw จะได้ทำคลิปต่อไปมาให้แลกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ